สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pheuan Ying นะคะ Pheuan Ying วันนี้เราจะมารีวิวช่อง YouTube ที่เราติดตามนะทุกคน ต้องขอบอกก่อนว่าหญิงอ่ะเป็นคนที่ชอบดู YouTube มาก เวลามีคนถามว่าแบบเวลาว่างทำอะไร ก็คือดู YouTube นะทุกคน ก็เลยคิดว่า เอ้ย จากประสบการณ์การดู YouTube หลาย ๆ แบบช่องมาเนี่ย คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ ถ้าแบบเรา มาแนะนำช่อง YouTube ที่เราคิดว่าน่าสนใจ แล้วแบบคุณภาพดีเป็นแบบ YouTube น้ำดีอะไรอย่างเงี้ยให้กับทุกคนเผื่อทุกคนจะได้แบบมีช่องหรือว่าได้เจอมุมมองอะไรที่มันหลากหลายมากขึ้นใน YouTube ทีนี้ การรีวิวช่อง YouTube ของเราอ่ะเราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 หมวดด้วยกัน หมวดแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้เนาะ หมวดที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยว แล้วหมวดสุดท้ายหมวดที่ 3 ก็คือจะเป็นเรื่องของความบันเทิงไปเลย เรามาดูที่หมวดแรกก็คือหมวดความรู้ ต้องขอบอกก่อนว่า background ของหญิงอะคือเป็นด้านของแบบสายการเงินสายธุรกิจเนาะ เพราะฉะนั้นความรู้แรกก็คือจะเป็นเรื่องของธุรกิจการเงินข่าวต่างๆ แน่นอนว่าช่องแรกที่เราตามก็คือช่องของ The Standard แล้วก็ The Standard Wealth ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นช่องที่แบบว่าเราติดตามข่าวสารอะไรที่มันอัปเดตอะไรเงี้ยเราก็จะชอบไปฟัง นอกจากนี้แล้วอ่ะในช่อง The Standard อ่ะเขาก็จะมีรายการรายการหนึ่งที่แบบดูแบบทุกรอบ ก็คือรายการ Key Message คือเราคิดว่าแบบมันเป็น แนวแบบ เขาเรียกอะไรสรุปภาพรวมเกี่ยวกับปัญหาสังคมปัญหาแบบสภาพแวดล้อมหรือว่าปัญหาแบบโลกอะไรเงี้ย มาไว้ในคลิปวิดีโอเดียว ซึ่งเราคิดว่าการร้อยเรียงเรื่องของเขาอะไรเงี้ยมันน่าสนใจแล้วก็ทำให้เราแบบได้ความรู้เพิ่มด้วย ต่อไปอันที่ 2 ก็คือช่องลงทุนแมน ลงทุนแมนเนี่ยก็คือมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบช่องที่ข่าวจ๋าแต่จะเป็นเกี่ยวกับแบบอัปเดตสถานการณ์ของธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์ หรือว่าธุรกิจที่อะไรที่มันน่าสนใจเนาะคิดว่าคนที่ทำธุรกิจหรือว่าคนที่แบบเรียนรู้เรื่องการเงินอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ เพราะว่าเขาอะย่อยค่อนข้างง่ายนะ การนำเสนอของเขาอะหนึ่งง่ายสองก็คือแบบ ชัดเจนแล้วก็มีความน่าสนใจเอาและนอกจากนี้แล้วในช่องเนี้ยเขาก็มีการแบบสัมภาษณ์ผู้บริหารในแบบบริษัทใหญ่ๆด้วยนะ เราก็จะได้แบบมุมมองอะไรมากขึ้นจากการฟังของเขาเนาะ ต่อไปช่องที่ 3 นะคะ ก็คือ The Secret Sauce นะคะ พี่เคนนครินทร์ของเรา ก็คืออันเนี้ย ส่วนตัวชอบดูมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับ part ธุรกิจหมดเลย แล้วก็นอกจากนี้แล้วมันก็ยังสอดแทรกแบบประเด็นทางสังคมไม่ว่าจะแบบสังคมผู้สูงอายุ AI หรือว่าแบบมีบทความอะไรที่มันน่าสนใจอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อ ภาพรวมธุรกิจได้ เขาก็จะแบบเอามาเล่า แล้วก็เป็นการเล่าที่ค่อนข้างที่เนื้อหาง่ายแบบชัดเจนตรงไปตรงมาเนาะก็แนะนำนะคะ The Secret Sauce และอันสุดท้ายที่อยู่ในหมวดของข่าวแล้วก็การเงินต่างๆ แล้วก็ธุรกิจนะ ก็คือช่องของคุณต่อแพนกวินนั่นเองค่ะ ก็คือด้วยความที่เราอ่ะมีความฝันอยากเปิดร้านอาหารเนาะ คุณต่อแพนกวินเนี่ยคือแบบเขาก็แบบส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเป็นการสอนเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารว่าแบบ แฟรนไชส์ต่างๆ หลังบ้านเขาเป็นยังไง วิธีการคิดราคาวิธีการแข่งขันอะไรเงี้ยในมุมมองของร้านอาหาร เป็นยังไงบ้าง มันก็ทำให้เราแบบสะสมความรู้ทางด้านธุรกิจอาหารไปเข้าไปด้วย แล้วก็เขาก็แบบ น่าสนใจ แบรนด์อาหารดังๆอะไรเงี้ย คือแบบเขาไปถ่ายมาแบบเยอะมาก ต่อไปนะคะเป็น YouTube ความรู้สายสุขภาพกันบ้าง อันเนี้ยเรามี 2 ช่องด้วยกัน ช่องแรกก็คือจะเป็นช่องของดร.แอมนะคะ ดร.แอมเนี่ยคือเขาเป็นคุณหมออยู่ที่ BDMS นะ คืออันเนี้ยเราเจอโดยบังเอิญ แต่ว่าเขา คุณหมอหน้าเด็กมาก พูดเลยว่าหน้าเด็กมาก เราก็เลยคลิกไปดู แล้วพอเขาอธิบายอะไรหลายๆอย่าง เขาอธิบายโดยที่ไม่ได้ใช้แบบศัพท์ทางการแพทย์เยอะ แบบให้แม่เราฟังให้คนแบบทั่วไปฟังเนี่ยมันก็แบบเข้าใจง่าย แล้วก็เหมือนแบบหลักการเขาดีอะไรเงี้ย ก็เลย ชอบนะคะในการแนะนำเรื่องสุขภาพของเรา ช่องความรู้ช่องที่2ที่เกี่ยวกับสุขภาพนะทุกคนก็คือช่องของดร.ทานี่ซึ่งเขาเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ Harvard นะทุกคน แล้วก็มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องปอดอะไรเงี้ย แต่ว่าเนื้อหาในการที่เขาเอามาลงใน YouTube อ่ะ ส่วนใหญ่มันก็คือเป็นอะไรที่แบบ common เกี่ยวกับคนทั่วไปแล้วแบบเรามีความสงสัยอย่างเช่น ทำไมตาแห้ง ทำยังไงให้แบบว่าลดน้ำหนักได้ IF Keto มีความข้อดีข้อเสียอะไรอะไรเงี้ย คือช่องของคุณหมอคนนี้จะแบบค่อนข้างอัปเดตมากขึ้น แล้วก็แบบมีอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบ ข่าวอะไรที่มันมาไวๆเกี่ยวกับสายสุขภาพอะไรเงี้ย เขาก็จะเอามาวิเคราะห์ในมุมมองของเขาเนาะ มันก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพไปกับเขาได้ด้วยเนาะ แล้วก็เขาอธิบายได้แบบดี แล้วนอกจากนี้แล้วเขายังมีไลฟ์สุขภาพด้วยนะทุกคน เผื่อใครอยากไปแบบถามคำถามอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะตอบให้เราค่ะ ต่อไปนะคะ ความรู้ในหมวดสังคมศิลปะและก็เทคโนโลยีนะทุกคน สังคมในหมวดสังคมแน่นอนว่าเราตามช่อง Faros นะคะ เป็นช่องแบบสังคมที่ คือพูดเรื่องยากๆแบบเรื่องที่แบบในชีวิตนี้อ่ะบางทีเราก็ไม่ได้สนใจอ่ะอย่างเช่นแบบเรื่องกรีกเรื่องเทพเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าวิธีการนำเสนอของเขาอ่ะมันทำให้เรา ฟังจนจบคลิปเลยทุกคนแล้วก็แบบ ได้อะไรคือได้ความบันเทิงแต่ว่าพอฟังจบคลิปเสร็จปุ๊บได้ความรู้เพิ่มอันนี้ก็คือเป็นช่องที่ได้ความรู้ทางสังคมที่แบบเราชอบมากๆและต่อไปนะคะก็คือช่อง The Standard Podcast รายการ The Power Game นะทุกคนเราชอบแบบรายการนี้มากเพราะว่าคือเหมือนเขา wrap up สถานการณ์การเมืองต่างๆทำให้เราเข้าใจมากขึ้นทำให้เราแบบเข้าใจ ประวัติศาสตร์การเมืองของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เขานำเสนอด้วยวิธีการที่แบบเข้าใจง่าย ทำให้เราแบบสนใจการเมืองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าแบบการเมืองเป็นเรื่องยากอะไรขนาดนั้นต่อไปเรื่องของศิลปะกันบ้างช่องที่เราตามเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยก็คือ Witty คือแบบเราชอบคุณปั่นมากคุณปั่นคือเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มาก แล้วแบบเขาก็ชอบเล่าเรื่องแบบประวัติศาสตร์เกี่ยวกับศิลปะอะไรเงี้ยมันน่าสนใจมากแล้วก็นอกจากนี้แล้วอ่ะเขาก็แบบถ่ายงานที่เป็นผลงานของเขาอะไรเงี้ยทำให้เราเห็นมุมมองที่มันหลากหลายมากขึ้นเกี่ยวกับศิลปะเนาะสุดท้ายนะคะความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี เราจะ ไม่พูดถึงช่องนี้เลยไม่ได้เพราะว่าเป็นช่องที่เราแบบชอบมากแล้วแบบเป็นช่องที่ตลกอะคือมาแนวเดียวกับฟาโรสเลยก็คือช่องของนายอาร์มนะคะทุกคนคือเขาเป็นคนที่แบบพูดเรื่อง tech พูดเรื่องยากๆอะอย่างเช่นแบบ ระเบิดปรมาณูอะไรเงี้ยแต่ทำให้เรา ฟังคลิปเขาแบบความยาว30กว่านาทีได้ตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่เราไม่กด skip อะทุกคนคือเขามีความแบบตลกแล้วก็อธิบายเรื่องยากๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรเงี้ย ให้เราฟังได้เข้าใจมากขึ้น เราอะชอบดูไลฟ์เขามาก แนะนำมากคนนี้และทั้งหมดนี้นะคะก็คือช่อง YouTube ที่หญิงติดตามอยู่นะในหมวดของความรู้ต่อไปเรามาพูดของหมวดของการกินแล้วก็หมวดของการท่องเที่ยวกันบ้างในเรื่องของการกินเนี่ยหญิงมีแนะนำอยู่2ช่องที่แบบดูเป็นประจำเลยช่องแรกก็คือกินได้อร่อยด้วยคือช่องนี้อยากจะบอกว่าเขาแบบใส่ส่วนผสม แบบไม่หวงสูตรเลยนะทุกคนแล้วเราทำตามอ่ะคืออร่อย แล้วเขาแบบสอนดี สอนทำอาหารดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารไทยนะทุกคนแล้วก็แบบรสชาติดีแนะนำมาก ช่องที่2ก็คือ กินข้าวกับบูมคือกินข้าวกับบูมอ่ะมันได้ความแบบ เหมือนเราได้ไปกินข้าวกับเขาอะทั้งๆที่แบบว่า ร้อยวันพันปีแบบนานๆอาจจะได้ไปกินข้าวคล้ายๆกับเขาเนาะเพราะว่าแบบ ส่วนใหญ่ที่เขาไปกินก็จะเป็นแบบว่า Fine Dining โอมากาเสะอะไรเงี้ยอะแต่ว่านอกเหนือจากการที่ไปดูเขากินแล้วอะระหว่างทางเราก็ได้แบบความรู้ด้านอาหารมากขึ้นแล้วก็ได้แบบเทคนิคการกินการจับแก้วไวน์อะไรเงี้ยก็ถือว่าได้ความรู้แล้วเราก็ชอบดูเขาไปกินนะทุกคน ต่อไปค่ะเป็นเรื่องของช่องการท่องเที่ยวบ้างแน่นอนว่าทุกคนต้องรู้จักมิ้นท์ไอโรมาโลนคือเราอะชอบแบบคุณมิ้นมาก ด้วยความที่แบบ เขาทำช่องที่ยูทูบเบอร์คนอื่นไม่ค่อยได้ทำด้วยแหละคือเขาจะชอบไปเที่ยวอะไรที่มันแปลกๆที่มันเปิดโลกของเราให้มันกว้างขึ้นนะอย่างเช่นแบบเขาไปเที่ยวปาเลสไตน์เขาไปเที่ยว เฮติไปเที่ยวแบบเกาหลีเหนืออะไรเงี้ยคือมันเป็นประเทศที่ แบบ ไม่รู้ว่าในชีวิตนี้เราจะได้ไปไหม แต่ว่ามันทำให้เรารู้จักประเทศเหล่านั้นได้มากขึ้น แล้วมันก็ทำให้เราแบบ รู้สึกว่า เอ้ย ในโลกใบนี้มันมี culture หรือว่ามีสถานการณ์หลาย ๆ สถานการณ์ที่แบบเรา ยังไม่รู้ เราก็เลยแนะนำถ้าอยากเปิดประสบการณ์อะไรใหม่ ๆ นะคะ ส่วนช่องที่ 2 อันนี้ก็จะคล้ายๆ สไตล์คล้ายๆ แบบ คุณมิ้นท์ไอโรมาโรนนะ แต่ว่าเป็นการเที่ยวที่เราเที่ยวตามได้ ก็คือพิกกะพอยนะคะ อยากจะบอกว่าคือแบบดูช่องนี้เมื่อไหร่สดใสตลอดนะ คือเขามี character ที่แบบมีความสดใสมาก แล้วก็เป็นแบบผู้หญิง เที่ยวคนเดียวคล้ายๆกับคุณมิ้นท์เนาะ แต่ว่าแบบ ประเทศที่เขาไปเที่ยวเนี่ยก็คืออาจจะเป็นประเทศที่เราไปเที่ยวตามได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ในประเทศไทยเราเองหรือว่าเป็นประเทศแบบเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยแล้วช่องการท่องเที่ยวช่องที่ 3 ที่เราแนะนำนะ ก็คือช่องของ คุณว่านไฉ ก็คืออาสาพาไปหลงนั่นเอง คือเราชอบวิธีการนำเสนอของช่องนี้มาก มันจะไม่เหมือนกับช่องอื่นที่เขาจะถ่ายเป็น vlog ใช่ปะ แต่ช่องเนี้ยส่วนใหญ่อะเขาจะทำวิธีการพากย์เสียง แล้ววิธีการพากย์เสียงของเขาก็คือตลกมาก มันจะอารมณ์เหมือนเราดูรายการญี่ปุ่นอะที่มันชอบมีพากย์เสียง ออกมา แล้วบางทีเขาก็แต่งเพลงด้วยนะในคลิปนั้น เราคิดว่าแบบมันเป็นช่องที่แบบคุณภาพดีแล้วคิดว่าเขาคงลงแรงเยอะอะในการแบบ ทำวิดีโอหนึ่งขึ้นมา เราก็เลยชอบสไตล์นี้นะคะ แล้วหมวดสุดท้ายนะคะ ก็คือหมวดของความบันเทิง อันเนี้ยเราคัดมาให้ทั้งหมด 3 ช่องด้วยกัน ซึ่งเป็น 3 ช่องที่เราแบบดูตลอดนะทุกคน ช่องแรกก็คือเป็นช่องของ คุณนัทนิสามณีสะบัดแปรงนะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยเชื่อใช่ไหมว่าเราดูช่องแบบของคุณนัทอะไรเงี้ย แต่ว่าเราชอบ energy ของเขามาก ทุกครั้งที่แบบว่าเราแบบมีความ low energy ใช่ปะ เราดูช่องของแบบคุณนัทนะ คือแบบ energy พุ่งขึ้นเลย เขามีความแบบ แต่งหน้าแบบว่ามีความ over อะไรเงี้ย เราชอบ energy ของเขามากๆ มันทำให้เรามีความบันเทิงในอีกรูปแบบหนึ่ง ส่วนช่องที่ 2 ก็คือเป็นช่องของเมอา เมอาเนี่ยเป็นช่องที่แบบ เรื่อยๆนะทุกคนแบบเราสามารถฟังเขาพูดไปเรื่อยๆ แล้วเขาเป็นคนตลกอ่ะ เขาเป็นคนที่แบบน่ารักมีเสน่ห์แล้วก็ตลก เราชอบดูเวลาเขาแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วก็ เวลาเขาแบบบ่น <laughs> เราคิดว่ามันตลกมาก แล้วก็มันคลายเครียดได้เนาะ เหมือนแบบเราฟังเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วช่องสุดท้ายก็จะเป็นช่องของ กูต้าสตอรี่ เราตามช่องนี้มาตั้งแต่แบบเขาไม่ถึงล้าน sub นะทุกคน คือแบบยังไม่ถึงแสน sub ด้วยซ้ำมั้ง คือเราชอบแบบช่องนี้มาก วิธีการนำเสนอ วิธีการตัดต่อคลิป สีของคลิปทุกอย่างคือแบบ ดี ตัดต่อมาดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นคนรักหมามากแล้วเขาก็มีหมาค่อนข้างเยอะ แล้วเขาก็เลี้ยงแมวด้วยนะทุกคน ทำให้เราแบบได้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมากขึ้น แล้วก็ได้ความบันเทิง วิธีการตัดต่อของเขาคือแบบดีมาก แนะนำให้ทุกคนไปติดตามนะคะทุกคน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือช่อง YouTube ที่ Pheuan Ying ติดตามอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะเอามาแนะนำให้กับทุกๆคนได้รู้จักเนาะสำหรับใครนะที่อยากแนะนำช่อง YouTube อื่น มาให้เราเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราจะกดไปตามดูนะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ